Rainbow Cute Channel สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะมาต่อน้องซูซี่ part 3กันค่ะทุกคน มีใครคิดถึงน้องซูซี่บ้างไหมเอ่ย จากคลิปก่อนๆนะคะทุกคนมีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้พี่สร้างบ้านให้น้องซูซี่กับน้องมิเกลหน่อยนะคะ คือแบบหลายคอมเมนต์มาก วันนี้นะคะเราก็ได้ทำการสร้างบ้านแล้วก็ให้น้องสองคนย้ายไปอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านของน้องซูซี่กับน้องมิเกลกันก่อนเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องนอนของน้องซูซี่จ้าทุกคนก็จะเป็นโทนสีดำๆนะคะ นี่แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ ทุกคนที่เป็นโทนสีดำต่อไป ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่แบบรวมสีดำกับสีชมพูเข้าด้วยกันนะคะทุกคน นี่จะมีแบบของเล่นต่างๆไว้ให้เล่นด้วยนะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนของน้องมิเกลค่ะ เป็นโทนสีชมพูแบบน่ารักสดใสมากนะ โอเค แล้วก็ห้องสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ จากคลิปก่อนนะคะ ทุกคนที่คุณครูสั่งงานให้เด็กๆในห้องนะคะทำการบ้าน เราสองคนก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสมุดของน้องซูซี่นะจ๊ะ ส่วนสีชมพูจะเป็นของน้องมิเกลคือน่ารักมาก อะระหว่างนี้นะคะ เราก็จะต้องไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนกันจ้า เพื่อที่จะได้ไปมหาลัยพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน เสร็จแล้วมิเกล
เสร็จแล้วเหรอฉันกำลังเล่นเกมเพลินเลย
ฉันว่าเราสองคนต้องเข้านอนได้แล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายไปเรียนไม่ทัน
โอเคฝันดีนะซูซี่
ฝันดีจ้ะมิเกล
เอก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 ฮะเช้าแล้วเหรอเนี่ยต้องตื่นรีบอาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้ว โอเครีบรีบรีบ เปลี่ยนชุดเลย รีบอาบน้ำดีกว่าจะได้ไป ปลุกซูซี่ด้วย เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้อาบน้ำฉันฉีดน้ำหอมแล้วเหรอ โอเคทาครีมเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะรีบไปแต่งตัวแล้วก็ปลุกซูซี่กันเลยนะทุกคน วันนี้เราจะใส่ชุดอะไรดีนะ ใส่ชุดเอี้ยมดีกว่า ว้าวน่ารักตะมุตะมิมาก โอเคใส่แว่นด้วย โอเคไปปลุกซูซี่ได้
ซูซี่ตื่นได้แล้ว
ฉันตื่นแล้วทำไมเธอทำเสียงอย่างนั้นล่ะมิเกล
เออเป็นเสียงปลุกธรรมดาน่ะ
แค่เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน ฉันว่าตอนนี้น่าจะสายมากๆแล้ว ฉันลืมชุดอาบน้ำไว้ที่ห้อง ไม่เป็นไรใส่สีนี้แล้วกัน โอเค รีบอาบ เดี๋ยวไม่ทัน ถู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  โอเคเสร็จแล้ว ไป แบบความไวแสง ไปเลย วันนี้ฉันใส่ชุดอะไรไปดีล่ะ มิเกลเธอว่าฉันใส่ชุดอะไรไปดีล่ะ
เออชุดสีดำลายจุดอันนั้นก็ได้นะ
นี่เหรอ
ใช่ เธอลองใส่ดูสิ
เธอว่าไง ก็ได้อยู่นะ ฉันใส่ชุดนี้แหละ โอเค
เธอดูแบ๊วขึ้นมาทันทีเลย
ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นสีดำเหมือนกัน โอเค แล้วฉันก็จะเอากระเป๋าไปด้วย ฉันเพิ่งซื้อกระเป๋ามาใหม่นะ น่ารักไหม
น่ารักแต่เธอไม่ใส่หนังสือไปด้วยหรอ
นี่ไง ฉันจะเอาหนังสือแล้วก็เอาเกมไปด้วยดีไหมล่ะ แอบคุณครูเล่น ไม่เอาดีกว่า โอเค ฉันเอาแค่หนังสือไป แล้วกระเป๋าเธอล่ะมิเกล
เดี๋ยวฉันไปเอาก่อน
ไปเลย
ไปเลย
ไหน นี่ไง
กระเป๋าสีชมพู
เธออย่าลืมเอาการบ้านด้วย
อ๋อโอเค แล้วเราก็ฉันจะเอาดินสอไปด้วย
ไปแล้วมิเกลถึงแล้วไปนั่งที่ ดึม วางกระเป๋าก่อนนะ
เอาล่ะนักเรียนวันนี้ครูมีเรื่องจะมาบอก ก็คือวันนี้จะมีเด็กใหม่มา2 คน
อุ๊ยเด็กใหม่เหรอมิเกล เธอได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหม
ได้ยินสิ วิน่าตื่นเต้นน่ะเราจะมีเพื่อนใหม่แล้ว
งั้นขอเชิญเด็กใหม่มาแนะนำตัว
โอ้ ห้องเรียนใหญ่จริงเลยนะ ว้าว
สวัสดี ฉันมินอา รู้ไว้แค่นี้แหละ เจ็บคอ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ฉันชื่อมอมแมม มาจากบ้านในชานเมืองจ้า ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะจ๊ะ
โอเค เดี๋ยวให้ทั้งสองคนขึ้นไปนั่งได้เลย
ว้าวว้าวว้าว ที่นั่งเยอะเลย ฉันนั่งข้างคนนี้ดีกว่า
โอเค เดี๋ยวครูจะปล่อยให้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่นะ เดี๋ยวครูไปก่อน
ว้าว เพื่อนใหม่มีตั้งสองคนเลย ทำความรู้จักกับมอมแมมกันก่อนไหม
โอเคได้เลย
สวัสดีจ้ะมอมแมม
สวัสดีจ้า ฉันชื่อมอมแมมแล้วพวกเธอสองคนชื่ออะไรกันหรอจ๊ะ อ๋อ ฉันชื่อซูซี่จ้า ฉันเป็นเด็กเก่าของมหาวิทยาลัยนี้น่ะ
ส่วนฉันชื่อมิเกล ฉันก็เป็นเด็กเก่าของมหาวิทยาลัยนี้
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักทั้งสองคนนะจ๊ะ แล้วเพื่อนคนอื่นชื่ออะไรกันบ้างหรอจ๊ะ ช่วยแนะนำให้ฉันรู้จักหน่อยได้ไหม อ๋อ คนข้างๆเธอน่ะ ที่เป็นผู้ชายชื่อจอร์จส่วนผู้หญิงข้างบนชื่อจีจี้จ้า ว้าวว้าวว้าวยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะจ๊ะ
ว่าแต่มินอา เรามาทำความรู้จักกันไหม ไม่ล่ะ ฉันอยากอยู่คนเดียวไม่อยากทำความรู้จักใคร โอ้ งั้นก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคนักเรียน ส่วนข่าวเรื่องต่อไปครูก็จะให้ทุกคนมาลงชื่อ ว่าใครจะไปทัศนศึกษา โดยเราจะไปที่ต่างประเทศ มีใครสนใจให้มาลงชื่อที่ครูเลย ต่อแถวกันมานะ
ว้าวว้าวว้าวฉันอยากไป
ฉันก็อยากไป
ฉันอยากไป
โอ้ฉันก็อยากไปเหมือนกันนะพวกเธอ ฉันขอไปด้วยนะ อู้ฉันไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อนเลย ฉันตื่นเต้นตื่นเต้น ฉันขอไปด้วยครูขาหนูขอลงชื่อค่ะ
นี่เลยจ้ะลงชื่อเลยนะ
ว้าวว้าวว้าวลงเลยลงเลย ฉันต้องตื่นเต้นมากๆแน่ๆเลย นี่จ้ะซูซี่ ว้าว ฉันลงชื่อก่อน ฉันอยากไปมากๆเลยฤดูร้อนนี้ เพราะว่าอยู่นี่แบบอากาศร้อนมาก
อุ๊ย ฉันรีบเซ็นเลยดีกว่า เพราะฉันอยากไปมากๆเลยอะเราจะได้นั่งเครื่องบินหรือเปล่า แล้วมีใครอยากไปอีกไหม
ไม่อ่ะ ฉันอยู่บ้านดีกว่า
ฉันก็ด้วยฉันไม่ไปน่ะ ฉันมีแผนไปเที่ยวกับเพื่อนของฉันแล้วฤดูร้อน
ที่จริงผมอยากไปแต่พ่อกับแม่ผมไม่ให้ไปอ่ะ โอเค งั้นมีแค่3คนค่ะอาจารย์ เดี๋ยวหนูเอาไปส่งให้นะคะ
โอเค งั้นเย็นนี้พวกเธอไปเก็บกระเป๋าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่สนามบิน
ได้เลยค่ะคุณครู เย้
อุ๊ย วันนี้หนูจะนอนเร็วๆเลย
โอ้ยฉันจะรีบไปเก็บกระเป๋าเตรียมรอเลย ฉันตื่นเต้นตื่นเต้น
A few moments later.
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวซูซี่กับมิเกลจะต้องรีบไปสนามบินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันไฟบินนะจ๊ะ ไปเจอกันที่สนามบินเลย ว้าว ถึงแล้วถึงแล้วมิเกลเข้ามาแล้ว นี่พวกเธอพวกเธอฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
โอ้หวัดดีมอมแมมหุยวันนี้เธอก็แต่งตัวสวยเหมือนกันนะเนี่ย
จะว่าไปเธอก็มาเช้าเหมือนกันนะเนี่ยมอมแมม เรายังมาช้ากว่าเธอเลย ใช่แล้วใช่แล้วพอดีแม่ฉันมาส่งไวน่ะ แล้วฉันก็ตื่นเต้นด้วยเลยรีบตื่นตั้งแต่ตี 4นะทุกคน
ฮะ ตี 4เลยเหรอมอมแมม
ใช่ตี 4เลยเหรอมอมแมมเธอจะรีบตื่นมาทำไมเนี่ย ไฟของเราตั้ง8 โมงเช้า ก็เป็นปกติของฉันแหละ ถ้าฉันตื่นเต้นฉันจะตื่นเร็วแบบนี้แหละค่ะทุกคน ไม่ต้องสงสัยแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ ฉันนอนเต็มอิ่มหลับสบายจ้า
โอเค งั้นเราไปเอาตั๋วเครื่องบินกันเลยดีกว่ามอมแมม
ได้เลยจ้าได้เลย ว่าแต่ต้องมาเอาตรงนี้เหรอจ๊ะ
ใช่จ้าแล้วเธอก็ต้องให้พาสปอร์ตเขาด้วยนะ
พาสปอร์ตนี่จ้าเตรียมมาเรียบร้อย แล้วว่าแต่ของฉันล่ะ โอเคนี่ไงของฉัน ของเธอล่ะมิเกล ได้เอามาหรือเปล่า
นี่ไงสีเหลืองเหมือนกระเป๋าฉันเลย
โอเค นี่ค่ะพาสปอร์ต
เดี๋ยวขอตรวจก่อนนะครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค เรียบร้อยครับ ถูกต้องครับ รับตั๋วเข้าไปเลย
โอเค ต่อไปเราจะต้องเอากระเป๋าไปตรวจก่อนนะทุกคน เพื่อความปลอดภัยของสนามบิน งั้นใครจะลงก่อน
โอเค ฉันเอาก่อนก็ได้ ฉันจะได้สาธิตให้มอมแมมดูด้วย นี่เลยนะมอมแมม แล้วก็ต้องวางกระเป๋าแบบนี้ แล้วมันก็จะตรวจ เห็นไหมเห็นไหม โอเค ต่อไปมอมแมมลองทำสิ
โอ้ วางแบบนี้เหรอ โอ้ มันไหลไปด้วย กระเป๋าฉันปลอดภัย เพราะฉันไม่ได้พกอะไรมาเลย นอกจากเสื้อผ้า โอเค ต่อไปของฉันวางเลย นี่ โรงโจงไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะจ๊ะ โอเค แต่เราอย่าลืมเอากระเป๋าวางไว้ข้างบนนะ นี่ วางเลย
ขณะนี้เครื่องบินจะออกแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน นั่งประจำที่ให้เรียบร้อย ตุ้ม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 
A few moments later.
ตอนนี้เครื่องบินของเรากำลังจะลงจอดแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน เตรียมสัมภาระให้เรียบร้อยครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม
ว้าว ถึงแล้วแหละมิเกลมอมแมม เอากระเป๋าลงเร็ว ถึงแล้วถึงแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น เราไปกันเถอะ เอ้ยมิเกล มอมแมมไม่รอฉันเลย ฉันเห็นอาจารย์ส่งไลน์มาบอกว่าเขาจองที่พักให้สำหรับพวกเราแล้วแหละทุกคน
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันเลยดีกว่า
ว้าวถึงแล้วล่ะทุกคนที่พักของเรา
หู หรูมาก มีแบบอ่างจากุชี่ให้เราเล่นด้วย อย่างเก๋ เราไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้ อันนี้แบบเป็นที่นั่งเล่นได้ด้วยนะทุกคน แล้วก็จะมีเตียงนอน เอิ่ม <laughs> มอมแมม เธอรีบไปนอนจัง โอเคต่อไป แล้วก็มีห้องครัวด้วย โอ้โห อย่างใหญ่อะทุกคน แล้วอาหารอย่างเต็มตู้ โซนนี้จะเป็นโซนห้องนอนอีกห้องนึง
โอ้นี่ห้องน้ำ แต่ฉันว่ามันเล็กไปหน่อยอ่ะ ดูสิ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองเรามาพักชั่วคราว
อันนี้คือที่เก็บของใช่ไหมเนี่ย มีเสื้อกันหนาวด้วยดูสิ
โหดูนี่สิมีแบบว่าหน้ากากปาร์ตี้ด้วย โอ้โห อย่างเต็ม ห้องสุดท้ายเป็นห้องนอน
นี่ทุกคนมิเกลได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีการเล่นสกีด้วย เดี๋ยวมิเกลอ่ะจะเปลี่ยนชุดแล้วก็พาเพื่อนๆไปเล่นกัน นี่ใส่ชุดนี้เลยสีชมพูหวานแหววมากๆเลยอ่ะชอบมาก โอเคแล้วก็ไปปลุกเพื่อนๆกันเถอะ ไปเลยไปเลย นี่ซูซี่
อะไร อะไรอีกเนี่ยมิเกล
ฉันได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีการเล่นสกีด้วยฉันอยากไปอ่ะ
จริงเหรอ ฉันก็อยากไป งั้นฉันขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน ฉันเอาชุดแขนยาวเตรียมพร้อมไว้แล้ว นี่ นี่ชุดเหมือนเธอเลย แต่ว่าเป็นสีดำที่ฉันชอบไงล่ะมิเกล โอเคเดี๋ยวเราไปบอกมอมแมมกันด้วยดีกว่า
ได้เลยได้เลย นี่มาแมม
ว่าไงจ๊ะทุกคน มีอะไรกันหรอ
พอดีฉันอยากพาเธอไปเล่นสกีอ่ะแถวนี้มันมี
โอ้ น่าตื่นเต้นจังเลยจ้า งั้นฉันขอเปลี่ยนชุดก่อนนะจ๊ะ พอดีข้างนอกอะอย่างหนาวเลย ขนาดอยู่ข้างในอะฉันก็จะแข็งตายแล้ว เออกระเป๋าฉันอยู่ไหนนะ นี่ไง ไหนมาดูชุดซิว่าแม่ฉันเตรียมอะไรมาให้บ้าง โอ้โห ชุดนอน อ๋อ นี่ไง ชุดแขนยาวอันแสนอบอุ่น เคเก็บของใส่กระเป๋า ฉันพร้อมแล้วทุกคน
โอ้โห เธอดูพลังเต็มมาก
งั้นเราไปกันเลยเถอะทุกคน
ที่นี่แหละทุกคน แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเช่าเซิร์ฟก่อนนะ โอ้ เธอดูร้านนี้สิ เราต้องมาเช่าร้านนี้มีชุดด้วย
โอ้โห ทำไมมันละการตาอย่างนี้ล่ะ ของให้ใช้เยอะมากแล้วสีสันสดใสสุดๆ ฉันว่าฉันจะเอาเซิร์ฟอันไหนดีล่ะ ฉันชอบสีเขียวฉันเอาอันนี้แล้วกัน
อุ๊ยชุดนี้ที่ฉันใส่น่ารักมากฉันเอาไปด้วยเลยหนึ่ง
งั้นฉันเอาอันไหนดีล่ะ ฉันเอาหมวกไปด้วย นี่ อุ๊ย <laughs> ทำไมหัว <laughs> ผมฉันหายฉันไม่เอาหมวกไปแล้ว ฉันนี่ต้องเป็นเซิร์ฟสีดำของฉัน
ส่วนของฉันต้องเป็นเซิร์ฟที่สีสันสดใสถึงแล้วล่ะทุกคนอุ๊ยอากาศหนาวมาก
ใช่แบบฉันตัวสั่นมาก แต่ว่าวิวที่นี่อย่างสวยเลยทุกคน งั้นไปทีละคนนะ มิเกลเธอไปก่อนเลย ต้องจับเวลาปะ
ลงเลยว้าว โหหวาดเสียวมากอ้าว ว้าว ซูซี่มัมแมมลงมาได้แล้ว
งั้นมอมแมมเราไปพร้อมกันเลยดีกว่า มาเลยเร็ว โอ้ โอ้ฉันได้ขึ้นเนินด้วยซูซี่รอฉันก่อนซูซี่ซูซี่ โอ้ สนุกจังเลยทุกคนฉันได้ขึ้นเนินด้วยแหละทุกคนเห็นไหม
เห็นล่ะฉันเสียวแทนเลย
งั้นเราไปที่ไหนกันต่อดีล่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นฉันจะพาไปกินอาหารที่แบบร้านเด็ดสุดๆ
โว้ได้เลยเพราะตอนนี้ฉันหนาวจะแย่แล้วฉันอยากเข้าที่พักแล้ว โอเคฉันว่าเข้าบ้านก็ดีนะฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันเหนื่อยมากๆเลยฉันอยากพัก
A few moments later.
ร้านนี้แหละถึงแล้ว
ว้าวตกแต่งน่ารักมาก ใช่ใช่น่ารักมากๆเลยเหมือนเราอยู่ในธีมคริสต์มาสเลยโอ้มีตู้กาชาปองด้วยทุกคนนี่ฉันขอกดสักอันหนึ่งสิว่ามันจะได้อะไร ตื้อดึม โอ้ คืออะไรน่ะ
มันคือสล็อต
โอ้มันน่าจะเอาไว้ไปตั้งโชว์น่ารักน่ารักนะ ว้าวแบบเป็นธีมน้ำแข็งแล้วก็มีแบบของตกแต่งลูกกวาดน่ารักมาก
ร้านเนี้ยฉันเห็นมาจากเน็ตบรรยากาศดีมากรีวิวดีดีเราว่าเราไปนั่งข้างนอกกันดีกว่ามันได้บรรยากาศที่ดีที่สุดกว่า
ไปกันเลยไปกันเลยว้า
ว้า
ว โห มิเกลบรรยากาศอย่างดีอะแล้วแบบเห็นพระจันทร์แล้วก็เห็นดาวอย่างสวย ใช่ใช่ใช่สวยมากเลย ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนสวยเท่าที่นี่มาก่อนเลย ว้าว ฉันชอบมากๆ แล้วจ้าเด็กๆ อาหารทั้งหมดนี้เป็นอาหาร signature ของร้านลุงเลย ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
นี่ทุกคนรีบกินอาหารนะ เพราะตอนเที่ยงคืนน่ะ เขาจะมีจุดพลุด้วย
โห จริงเหรอเนี่ย งั้นฉันรีบกินเลย
ชน
ชนชน กินแล้วนะ อึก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 หืม อร่อยมาก
เปรี้ยวๆหวานๆกำลังดีเลย
ใช่ใช่อร่อยสุดๆเลย งั้นฉันขอกินขนมก่อนเลยแล้วกันนะ มันน่ากินมากยำยำยำ อ้าว ช็อต feel มาก ยำยำยำอ้าว ยำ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 หืม อร่อยมากเลยแหละทุกคนรีบกินแล้วเดี๋ยวอาหารเย็นหมดนะ งั้นฉันกินนี้แล้วกัน คุณลุงบอกว่าเป็นสเต็กเนื้ออย่างดีเลย งำงำอู้เผ็ดมาก คุณลุงใส่อะไรเข้าไปเนี่ย โอ้โห ถึงเกือบตุยเย่เนี่ยทุกคน
เฮ้ยทุกคนเที่ยงคืนแล้วเตรียมดูพลุกัน
ไหนไหนไหนฉันไปตรงนู้นดีกว่า ฉันบังเธอหมดเลยนะมิเกลอะโอเค
3
3
2 1 ปุ๊บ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 
โอ้ โหสวยมาก โอ้อย่างสวยเลยทุกคน ฉันไม่เคยเห็นพลุที่สวยที่ไหนมาก่อนเลย ว้าว สุดยอด
สวดยอด
โห มันเป็นแบบพลุหลากสีสวยมาก ฉันไม่ค่อยเห็นพลุแบบนี้เลย
ใช่ใช่ นานๆทีฉันจะได้เห็น
ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ซึ่งน้องซูซี่แล้วก็มิเกลกับผองเพื่อนนะคะ คือได้มาเที่ยวทัศนศึกษากันด้วย แล้วเป็นทริปที่สุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ เดี๋ยว part หน้าน้องซูซี่กับเพื่อนๆจะไปทำอะไรนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ bye bye ค่ะ
บายบายจ้า
bye bye จ้ะทุกคน ไว้เจอกัน part หน้านะจ๊ะ